สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับนายกอไก่นะครับ จาก เค
K and K Garden.
เอ็น เค Garden นะครับ วันนี้นะครับมาถ่ายคลิปนะครับเกี่ยวกับ การปลูกผักในถุงนะครับ ก็ถือว่าเป็นถุงเล็กนะครับที่มีอยู่นะครับ ก็เลยเอามาลองเพาะกับ ผักดูนะครับว่าจะโตได้แค่ไหนนะครับ ก็ตัวนี้เป็นผักสลัดนะครับ Red Oak และ Green Oak นะครับ ก็ ถือว่าเป็นการทดลองนะครับปลูกผักในถุงนะครับ เพราะว่าที่ต้องปลูกนี้เพราะว่าเรามีพื้นที่นะครับจำกัดนะครับ ถ้าจะปลูกลงแปลงนะครับ ต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ต้องทำแปลง ค่อนข้างใช้เวลานะครับ ที่วัสดุเพาะที่ผมทำนี่ก็คือนะครับ ที่คิดว่าน่าจะเหมาะสมแล้วนะครับ ก็คือเป็นแกลบนะครับ แกลบดิบนะครับ มีแกลบดิบประมาณสักหนึ่งส่วนนะครับ ผมก็จะใช้ดินประมาณ หนึ่งส่วนสี่นะครับหนึ่งส่วนสี่ส่วนนะครับ ก็ ก็คือว่าใช้ดินผสมไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ขี้ไก่ ครับขี้ไก่ของเราเองนะครับ ซึ่งเป็นขี้ไก่ที่เรา เลี้ยงไก่ไข่นะครับ ที่ไม่มีการ ใช้ พ่นยาฆ่าลงฆ่าอะไรอะไรนะครับ เป็นพื้นเป็นขี้ไก่ของเราเองนะครับ ก็คือว่า เราตักมาใช้แล้วก็ปลอดภัยนะครับ ไม่ได้ผสมแกลบด้วยนะครับ ก็คือเป็นขี้ไก่ล้วนๆนะครับ ก็อันไหนที่มัน ตักเอาในส่วนของขี้ไก่ที่มันค่อนข้างจะเก่าหน่อยนะครับ เพราะว่าไก่ของผมเนี่ยมันก็ อยู่กับพื้นเนาะ บางทีมันก็เป็นเป็นชั้นเป็นชั้นที่เราตักเอาส่วนที่มัน น่าจะ ผ่านการ หมักมานานแล้วนะครับ ผ่านการที่ว่าเราไม่ใช่หน้าข้างบนนะครับ เอาเป็นข้างล่าง ก็จะเป็นลักษณะเป็นคล้ายๆเป็นดินไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ ก็เอามาผสมนะครับ ผสมกับ ดิน ดินหนึ่งส่วนสี่ส่วนของแกลบนะครับ แล้วก็ขี้ไก่ก็ประมาณเท่าๆกับดินนะครับ ก็มาคลุกเคล้ากันนะครับ ก็ถือว่าเป็น วัสดุเพาะที่แบบเราหาได้ในท้องถิ่นนะครับ ส่วนแกลบนี่ก็คือเราก็ไปซื้อตามโรงสี นะครับ ก็เอามาใช้ในการที่จะผสมลงใน วัสดุเพาะตรงนี้นะครับ เพาะปลูกตรงนี้นะครับ ซึ่งมีน้ำหนักเบานะครับเพราะถุงที่เพาะนี่ก็ หนัก ลดน้ำแล้วก็ประมาณสัก ครึ่งกิโลนะครับ ถ้าถ้าดูจากการที่ว่ามีน้ำหนักจากการลดน้ำแล้ว ถ้าเราไม่ลดน้ำนี่ก็ประมาณสัก สองขีดนะครับ ขีดสองขีด รดน้ำแล้วมันก็จะ ดินมันทำให้ แกลบอุ้มน้ำได้นิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าปกติถ้ามีแต่แกลบเนี่ยมันจะแห้งแล้วมันก็จะ การอุ้มน้ำก็อาจจะไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยใช้ตัวดินกับขี้ไก่เป็นตัวช่วยในการ ทำให้ ซับน้ำได้ดีนะครับ ถ้ามีขุยมะพร้าวนะครับก็จะยิ่งดีเพราะว่าขุยมะพร้าวเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของ การซับน้ำได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าการ ที่ใช้ขุยมะพร้าวเนี่ยมันก็จะเป็นการ ลงทุนค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ใช้ในส่วนที่เราพอจะหาได้นะครับก็คือแกลบครับ เมื่อก่อนผมใช้ขุยมะพร้าวนะครับที่ทำแปลงนี้นะครับ ที่ทำแปลงนั่นก็คือขุยมะพร้าว กับดินนะครับแล้วก็มีขี้ไก่นะครับ ก็สามารถปลูกได้ภายในระยะเวลาอันสั้นนะครับ ทีนี้ผมก็เลยมาคิดเรื่องของแกลบดูว่าถ้าเราจะใช้แกลบเนี่ยกว่ามันจะย่อยกว่ามันจะอะไรได้มันจะมีปัญหากับ ตัวผักไหมนะครับ แต่เท่าที่สังเกตดูนะครับที่ใช้อยู่ก็ ไม่มีปัญหานะครับอาจจะเป็นเพราะปัจจัยหลายๆอย่างนะครับในเรื่องของแกลบอาจจะ เป็นแกลบที่โรงสีเขาเก่าแล้วนะครับแต่ว่าก็พยายามจะหาตัวใหม่มาลงมาลองดูนะครับ ว่าจะได้ผลไหมนะครับอาจจะมีผลกับเรื่องความร้อนไหมนะครับ แต่มันก็มีบางส่วนที่ปลูกแล้วก็ไม่โตเหมือนกันนะครับที่ผม เอามาลองเพาะดูนะครับ นะครับก็จะเป็นด้านนี้ก็คือส่วนที่ไม่โตนะครับ ก็จะ อ่าก็ต้องเป็นการทดลองดูตัวนี้นะผมใช้ขี้เลื่อยก้อนเห็ดเก่าด้วยนะครับผสมมันก็เลยอาจจะ ดูเหมือนกับว่า มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ความร้อนแต่ว่าถ้าแกบกับดินกับขี้ไก่เนี่ยอ่าโอเคนะครับถ้า ถ้าเทียบกันดูแล้วนะครับตัวนี้มันจะมีส่วนของผสมของมีขี้เลื่อยด้วยนะครับ เนี่ยจะมีขี้เลื่อยด้วย ขี้เลื่อยที่เราจะก้อนเห็ดเก่านะครับเราก็จะมา บดย่อยผสมกับแกลบนะครับซึ่งใช้สัดส่วน ครึ่งครึ่งกับแกลบเลยนะครับมันก็เลยเหมือนกับว่ามันอาจจะไม่เหมาะนะครับ การซึมของน้ำอาจจะ อาจจะไม่ลงไปนะครับอาจจะไม่ลงไปตรงพื้น อาจจะเหมาะกับการปลูกอย่างอื่นนะครับส่วนผักสลัดนี่อาจจะไม่เหมาะนะครับ ก็เลยแยก ในส่วนที่เป็นแกลบนะครับแกลบดินนะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับถือว่าผักสลัดโตได้อยู่นะครับ นี่ก็ลงดินไปประมาณสักอ่าน่าจะประมาณสักสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ อ่าลงถุงตรงนี้นะครับผักสลัด นะครับกล้าผัก ที่ใช้กล้าผักก็จะ อ่าต้นกล้าประมาณ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็ เพิ่งจะเอามาลองปลูกถุงที่ว่างๆอยู่ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ดินที่ทำว่าจะเพาะพวกผัก ต่างๆนะครับ เป็นดินที่ผสมกับ ขุยมะพร้าวด้วยแล้วก็เป็น ก้อนเห็ดเก่าด้วยนะครับแต่ว่าไม่รู้จะได้ผลไหมนะครับแต่ว่าตัวแกลบเนี่ย ที่ทดสอบดูแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องการ ความร้อนสะสมนะครับในการยกถุงยกอะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะน้ำหนักเบานะครับ แรกผมก็วางชิดๆกันนะครับเพราะว่า ต้นผักมันก็ยังเล็กอยู่นะครับ พอผักมันโอเคมันน่าจะโตแล้วผมก็เลยเอามาวางแยกๆห่างกันหน่อยนะครับ แต่พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่เป็น พื้นที่ค่อนข้างจะเรียบนะครับผมก็เลยมาวางเป็นแปลงอย่างนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะวางแบบ พื้นที่ไม่เรียบนะครับมันก็จะวาง ลำบากหน่อยก็ต้องวางชิดๆกันไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่ผมเพาะจากเมล็ดนะครับก็จะเป็นกล้าผัก นะครับ ตัวนี้ผมจะลองเพาะผักถุงดูนะครับจะเป็นอ่า ตัวนี้จะเป็นผัก อ่า เป็น มีแมงลักแล้วก็มีโหระพานะครับที่ลองเพาะใส่ถุงดูนะครับหยอดเมล็ดแต่ว่าบางถุงก็หยอดเยอะหน่อยนะครับ ว่าจะทดลองปลูกแบบนี้ดูว่ามันจะเป็นผักถุงนะครับ เราก็จะปลูกเพื่อเพื่อทดสอบดูแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็จะปลูกเพื่อการจำหน่ายนะครับจะได้มีรายได้อีกทางหนึ่งครับในส่วนของอ่าดินที่ผมนะครับเตรียมไว้ตรงนี้นะครับจะเป็น แกลบนะครับแกลบหนึ่งส่วนดินประมาณหนึ่งส่วนสี่ของแกลบนะครับแล้วก็ ขี้ไก่นะครับขี้ไก่ของเราเองนะครับประมาณหนึ่งส่วนสี่ ของแกลบเหมือนกันก็พอๆกับดินนะครับ ดินก็คือเป็นดินทั่วๆไปครับดินแบบหน้าดินขุด มา อ่าหน้าดินนะครับผสมนะครับมันจะได้มี อ่า ธาตุอาหารอื่นๆนะครับช่วยในเรื่องของการ อ่าซับน้ำด้วยนะครับมีแต่แกลบอย่างเดียวบางทีรดน้ำไปมันก็จะไม่ค่อยมี อ่าน้ำอาจจะซึมผ่านไปได้อย่าง ง่ายดายนะครับแต่ถ้ามีดินมี อ่าขี้ไก่ด้วยนะครับก็จะเป็นการสะสมธาตุอาหารลงไปก็ถือว่าเป็นการ ปลูกผักแบบ วิธีการที่ว่าใช้ ถุงไม่ใหญ่มากนะครับตัวนี้เป็นถุงสี่คูณแปดเนาะ เพื่อที่จะ ประหยัดดินนะครับแล้วก็น้ำหนักเบานะครับเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ ถ้าเราลงทุนซื้อกระถางมันก็ค่อนข้างจะใช้ ทุนพอสมควรนะครับซื้อถุงตัวนี้มานะครับก็ ราคาก็ประมาณโลละประมาณห้าสิบบาทนะครับถุง ตัวนี้เป็นถุงขนาดสี่คูณแปดนิ้วนะครับถุงดำนะครับ ก็เอามาลองเพาะดูว่าจะได้ผลแค่ไหนนะครับก็มาลอง อ่าเพาะดูนะครับตัวถุงนี้ก็น่าจะหนึ่งโลน่าจะประมาณ อ่า หนึ่งร้อยสามสิบถุงนะครับ ประมาณโดยประมาณนะครับ ก็เพื่อที่จะเอามาทดลองการ ปลูกผักในส่วนของ อ่าผักสลัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของผักที่ แบบหยอดเมล็ดนะครับ เราก็สามารถหยอดเมล็ดได้เลยนะครับ จะเป็น ในส่วนของพืชผักสวนครัวนะครับ ที่สามารถยกถุงขายได้เลยนะครับ ก็คิดไว้ในราคาถุงละประมาณสิบบาทนะครับ ก็ ทำไปนะครับกับพวกพืชผักสวนครัว พืชผักผักสลัดผักกวางตุ้งคะน้าอะไรพวกนี้ก็อาจจะทดลองดูบ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ลองผักสลัดไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันน่าจะ ง่ายสุดแล้วนะครับสำหรับผมนะครับ ผักสลัด เพราะว่ามันปัญหาเรื่องแมลงเรื่องอะไรเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ เราสามารถดูแลได้ง่ายนะครับ ถ้าไม่โตเราอาจจะ อาจจะต้องเพิ่มขนาดถุงนะครับ เพิ่มขนาดถุง เพิ่มขนาดดินนะครับ ตัวนี้ก็ลองดูแล้วก็วางตั้งดูอย่างนี้ได้ ถ้ามันได้ผลยังไงก็ คอยติดตามกันดูนะครับ ก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งในการที่ว่าปลูกผักแบบไม่ต้องทำแปลงนะครับ ใช้วัสดุที่เราพอจะหาได้ในท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ใน อ่าในสวนที่เรามีอยู่นะครับมาทำนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็มารับฟัง อ่าเรื่องการปลูกผักในถุงดูนะครับ ผมก็ยังถือว่าต้องศึกษาเรียนรู้ไปอีกเยอะนะครับ ถ้าเป็น ประโยชน์นะครับ หรือเป็นไอเดียให้ใครนะครับ ก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของ อ่าผมด้วยนะครับ KandKGarden นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ และสวัสดีครับ